สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาสอนการปรับภาพ โดยการใส่ฟิลเตอร์ที่มีชื่อว่า minimum ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเปิดภาพ raw data นะคะ ในโปรแกรม lmageJ ค่ะ โดยภาพ raw data ของเรานะคะ จะเป็นภาพ positive ค่ะ เราจะทำการกลับภาพโดยไปที่ image transform flip vertically ค่ะ และทำการ invert ภาพนะคะ โดยไปที่ edit และกด invert ค่ะ ซึ่งภาพที่ได้นะคะจะเป็นภาพ negative ค่ะ จากนั้นเราจะทำการ duplicate ภาพนะคะ โดยการคลิกขวา duplicate และกดโอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราทำการใส่ฟิลเตอร์นะคะ โดยไปที่ process filter และกด minimum ค่ะ จากนั้นจะเห็นพารามิเตอร์แสดงขึ้นมานะคะ เราทำการปรับพารามิเตอร์ด้วยกันทั้งหมด สี่ ค่าก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ สิบ ยี่สิบ และ หนึ่งร้อย ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าแล้วนะคะ ภาพนี้เราตั้งค่าอยู่ที่ หนึ่ง พิกเซลนะคะ จากนั้นเราจะกด Preview และกดโอเคค่ะ ซึ่งมองด้วยตาเปล่านะคะ เราจะค่อนข้างที่จะไม่เห็นความแตกต่างของภาพที่เราใส่ฟิลเตอร์กับภาพต้นฉบับนะคะ จากนั้นเราสังเกตได้จาก เราอาจจะไปดู histogram นะคะ เพื่อดูความแตกต่าง โดยไปที่ Analyze Histogram ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ ลักษณะของ histogram ของภาพต้นฉบับ กับภาพที่เราใส่ฟิลเตอร์เข้าไปเนี่ย ไม่ได้มีลักษณะที่หน้าตาที่แตกต่างกันค่ะ แต่ว่าเราจะสังเกตค่ามีนะคะ ค่าเฉลี่ยของค่า Pixel Value นะคะของภาพ มีค่าที่ลดลงค่ะ จากนั้นเราทำการปรับค่าพารามิเตอร์นะคะ โดยเปลี่ยน radius อยู่ที่ สิบ พิกเซลค่ะโดยไปที่ Process เช่นเดิมนะคะ แล้วกด Filter กด Minimum ค่ะ จากนั้นปรับค่า Radius อยู่ที่ สิบ พิกเซลนะคะ จากนั้นกด Preview ค่ะ และกดโอเคค่ะ จากนั้นไปที่ Analyze นะคะ แล้วก็ดู Histogram ค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ เมื่อเราปรับค่า radius นะคะ ที่สูงขึ้น ภาพดูมีลักษณะมีความขุ่นมัวมากขึ้นนะคะ และสังเกตได้จาก histogram นะคะ ค่า pixel value เฉลี่ยนะคะ ค่า mean ของภาพที่เราใส่ฟิลเตอร์เข้าไปเนี่ย มีค่าเฉลี่ยที่ลดที่ลดลงค่ะ จากนั้นนะคะ เราทำการปรับค่าต่อค่ะ โดยเราจะปรับให้ radius นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ พิกเซลค่ะ กด Preview ค่ะ และกดโอเคนะคะ จากนั้นเราจะเปิด Histogram ดูด้วยเช่นเคยนะคะ ก็คือไปที่ Analyze และ Histogram ค่ะ ซึ่งจากภาพนะคะ ภาพที่เราปรับค่า radius อยู่ที่ ยี่สิบ พิกเซลนะคะ ดูภาพมีความขุ่นมัวมากขึ้นจากการมองด้วยตาเปล่า และจากการดู histogram นะคะ ลักษณะของ histogram เนี่ย เริ่มมีความต่างจากภาพต้นฉบับอย่างเห็นได้ชัดมากขึ้นนะคะ และดูได้จากค่าเฉลี่ยนะคะ ค่าเฉลี่ยของ Pixel Value เนี่ย มีค่าลดลง ส่วนค่า Maximum นะคะ ก็มีค่าลดต่ำลงเช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราทำการปรับค่า Radius นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะจากนั้นกด Preview นะคะ จากนั้นดู Histogram เช่นเคยค่ะ ของทั้งสองภาพเลยนะคะ โดยไปที่ Analyze เหมือนเดิมนะคะ แล้วกด Histogram ค่ะค่ะ จะเห็นว่าภาพ Histogram ของภาพที่เราใส่ฟิลเตอร์เข้าไปนะคะ มีลักษณะของ Histogram เนี่ยที่ต่างออกไปจากเดิมจากภาพต้นฉบับอย่างมากค่ะ และแสดงค่าเฉลี่ยนะคะของ Pixel Value เนี่ยที่ลดต่ำลงอย่างมาก ซึ่งภาพต้นฉบับเนี่ยค่าเฉลี่ยของ Pixel Value เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น สองร้อยยี่สิบห้า ส่วนภาพที่เราใส่ filter minimum นะคะ โดยค่า radius ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อย เนี่ย มีค่าเฉลี่ยอยู่เพียง สองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ ส่วนค่า maximum ของ Pixel Value นะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งจะเห็นแสดงได้ดังภาพเลยนะคะ ว่าภาพมีความขุ่นมัวมากจนไม่สามารถเห็นรายละเอียดภายในของอวัยวะหรือออร์แกนที่เราต้องการจะถ่ายได้เลยค่ะ จึงสรุปได้ว่านะคะ การใส่พารามิเตอร์หรือใส่ฟิลเตอร์ที่มีชื่อว่า minimum เนี่ย เป็นการปรับภาพทำให้ภาพมีความขุ่นมัวเพิ่มมากขึ้น ซึ่งความขุ่นมัวของภาพขึ้นอยู่กับค่า radius หรือค่าพารามิเตอร์ที่เราตั้งนะคะ ยิ่งค่าพารามิเตอร์ค่า radius มีค่าสูง ความขุ่นมัวของภาพก็จะสูงมากขึ้น ส่วน histogram ที่แสดงนะคะ ลักษณะของค่าเฉลี่ยของ Pixel Value เมื่อเราเพิ่มค่าพารามิเตอร์ค่า radius ที่สูงขึ้น ค่าเฉลี่ยของ Pixel Value ก็จะมีค่าต่ำลงค่ะ ส่วนค่า Minimum และค่า Maximum นะคะ ค่า Maximum ของ Pixel Value เนี่ยก็จะมีค่าลดลงเช่นกันค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ และสำหรับสมาชิกของพวกเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวชญานิษฐ์ วงศ์สถิตจิรการ สอง นางสาว Palita Thongya สาม นางสาวอารายาอาริยาจิตวิขาม และดิฉันนางสาวสุภาวรรณ์ ดาวงษ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ